ผลการดำเนินงานปี 2567 ของศูนย์คริสเตียนเพื่อพัฒนาผู้พิการ ด้านการสำรวจแรกเริ่มและการติดตามเยี่ยมเยียนคนพิการในชุมชน นอกจากการจัดบริการที่ศูนย์ เราก็ยังจัดบริการเพื่อให้คนพิการได้เข้าถึงสิทธิในด้านต่างๆ โดยการจัดบริการเชิงรุกสำรวจแรกเริ่ม และการติดตามเยี่ยมเยียนคนพิการ โดยสำรวจใน 4 อำเภอสายใต้จังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้แก่ อำเภอขุนยวม 6 ตำบล อำเภอแม่ลาน้อย 8 ตำบล อำเภอแม่สะเรียง 7 ตำบล และอำเภอสบเมย 6 ตำบล โดยทางศูนย์ได้ร่วมมือประสานงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ในท้องถิ่น เช่น องค์การบริหารส่วนตำบลในอำเภอต่างๆ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพระดับตำบลในแต่ละตำบล และโรงเรียนต่างๆ เพื่อร่วมกันจัดบริการให้คนพิการได้ให้ความช่วยเหลือและเข้าถึงสิทธิได้สูงสุด ประเมินศักยภาพผู้พิการในชุมชน สอบถามข้อมูลและความต้องการที่ต้องการการช่วยเหลือ จัดโฮมโปรแกรมให้คนพิการและผู้ดูแล ลงเยี่ยมผู้พิการเพื่อเสริมพลังและหนุนใจ ประสานงานและร่วมมือกับโรงเรียนต่างๆ ในการให้ความช่วยเหลือผู้พิการที่เรียนอยู่ในโรงเรียน นำพาคนพิการไปยังโรงเรียนเฉพาะทาง และนำพาคนพิการกลับไปยังหมู่บ้านของตนเอง เนื่องจากผู้ปกครองไม่สามารถนำผู้พิการไปเรียนเองได้ ทางศูนย์เลยจัดบริการนำพาผู้พิการรับและส่งจากหมู่บ้านในช่วงเปิดและปิดเทอม ระหว่างทางที่จะถึงในแต่ละหมู่บ้านเราก็มักเจออุปสรรคต่างๆ เช่น ต้นไม้ล้ม ดินสไลด์ ปิดทางนะคะ ในบางพื้นที่รถยนต์ไม่สามารถเข้าถึงได้ เราเลยต้องใช้การเดินเท้าเพื่อที่จะนำพาเด็กกลับไปยังหมู่บ้านของตนเอง เพื่อให้ผู้ดูแลและผู้พิการได้กลับมาพบกัน และใช้เวลาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
ယလဲၤလၢကျဲလၢပူၤဒီးကျဲဘျ့ပူၤဘျ့ ယလဲၤဒီးတသ့တညီဘၣ် မူခိၣ်စူၤအါ လီၤဒုး ဘၣ်သးအုးလၢသ့ၣ်ကၢ်လီၤ ဟီၣ်လာ်လီၤလၢကျဲ ဒီး သၢလဲၤသၢက့ၤ ယမီၢ်လိဒီးတသ့ဘၣ် ဘၣ်ဆၣ်သၢလီၤဘၣ်ညီသၢလဲၤသၢက့ၤလီၤယၤလီၤ. တၢ်ဘျုးတၢ်ဖှိၣ်လၢခူသၢက့ၤပဖိဒီး ကိညၢ်တစံးဘၣ် ဝဲဒၣ်ပလဲၤလၢလိၤတသ့ဘၣ် ဘၣ်အိၣ်ဒီး ပတၢ်မၤလၢအိၣ်လၢပဟံၣ် လၢကျဲမူခိၣ်သးလၢမူခိၣ်စူၤဒီး ခူဝဲဟဲသၢက့ၤဘၣ်ဒီးပသးခု တၢ်ဘျုးတၢ်ဖှိၣ်ကိးဒုကိးဂၤ
မ့ၢ်န့ၣ်ဒၣ်ဘၣ်တၢ်လဲ တုၤလၢလဲၤလၢန့ၣ်လီၤတဘျီခီ ပတသ့ၣ်ညါကျဲသ့ၣ်ညါပူၤဘၣ်လၢက့မ့ၢ်ဝဲ ဆၢတၢ်ခုခဲလၢာ် ဒီးကါဒီးလ့ၣ် မူခိၣ်စူၤလၢကျဲတဒ်သိးလၢမုၢ်ယိၤက့မဲလဲၣ်န့ၣ် ကျဲဝဲဒၣ်ကျဲနးသၣ်ဒီး ကျဲနးလီၤဒီးမၤဘၣ် ဆၢတၢ်နဘၣ်တၢ်ဘျုးလၢနဟဲဆှၢန့ၢ်ပှၤ နထိးန့ၢ်ပှၤကိးညါတဆံးဧါ.
ท้ายนี้ศูนย์คริสเตียนเพื่อพัฒนาผู้พิการก็ขอขอบคุณหน่วยงานต่างๆ และกองทุนต่างๆ ที่ให้ความร่วมมือในการสำรวจและติดตามคนพิการ แล้วพบกันในปี 2568 ขอบคุณค่ะ